เอาเล่นหนังไง
เล่นหนังสติ๊กเหรอถ่ายภาพยนตร์
ถ่ายทำภาพย นตร์
โอ้โหพวกคุณก็พูดเป็นทางการจังเลย
เขาไป เขาไปถ่ายหนังมาเรื่องอะไรนะ
ให้เป็นยิ่งใหญ่ หอแต๋วแตกแหกสัปะหยด
ถ่ายกี่โมงถึงกี่โมง
เออ
ถ่ายนัดนะคะนัดรับหน้าบ้านหกโมงเช้า
อืม
โอ้ยมีรถไปรับด้วย
อืมใช
ใช่่เพราะเราถ่าย
โอ้ไฮโซ
อืม
ทำต่างจังหวัด
อ่าอ่าอ่า
อืม
ไปถึงกองประมาณเก้าโมงสิบโมงเราได้เริ่มถ่ายประมาณหกโมงทุ่มหนึ่ง
อืม อืม
ถ่ายไปถึงประมาณ
ไปเก้าโมงเช้าได้ถ่ายหกโมงเย็น
ใช่
อืมไม่มันต้อง
ใช่
ใครมันจัดกองถ่าย
ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้อง
ยังไงแล้วคุณพศ
เราต้องถ่ายอย่างอื่นไปก่อนถ่าย
อ่า
ใช่
ไล่ไปไล่สถานที่ไปไล่ตัวละคร
ตัวละครเยอะ ตัวละคร
แล้วพอ
อ๋อ
เยอะ
จะถึงเขาก็ประมาณหกโมงเย็นเพราะเพราะว่าต้องเข้าฉากกลางคืนไง
ต้องเป็นซีนไหน
เออ
ใช
แล้วแล้วคุณแอ่บคิดไหมทำไมไม่มารับฉันตอนกลางคืน
ไม่ได้
ไม่มันต้องไปพร้อมกันไง
มันต้องไปก่อนไปแต่งหน้าทำ
อ๋อ
แต่งหน้าเอฟเฟกต์
ผม ใช่
อ่านานใช่ไหม
นานแล้วคือแบบแต่งจัดเต็มมาก
มัน เอารถไปคันเดียวไปกันประมาณยี่สิบคนรถตู้หนึ่ง
อ่า
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ โอ้โหใส่กันเป็นปลากระป๋องเลยนะ
ไม่ไปกันสามสี่คนก็ต้องไปกันพ่ร้อมๆกัน
ไปหลายคนใช
แล้วเรื่องนี้เห็นบอกว่าน้องปุ้มปุ้ยเป็นนางเอกจริงหรือเปล่า
แต่วันนี้ อืม
นางเอกกี่โมง
นางเอกกี่โมงแปลว่า
อืม
เออ
อะไรอ่ะ
มีนะ
แบบ
<coughs> มีมีนางเอกตอนทุ่มหนึ่งอีกนุ่งหนึ่งเป็นผีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะนางเอกจริงไหม
เขามี มีตัวเด่นเป็นนางเอกสองคนก็มีทิชานะแล้วก็ปุ้มปุ้ยแล้ว
มีติชา
อ่า
นอกนั้น
เอ๊ะหนูเป็นนางเอกเหรอหนูรู้สึกหนูเป็นนางร้ายนะในเรื่องอ่ะ
แล้ว
อืมก็ตอนนี้ออกทีวีก็
แล้วจริงไหมที่คุณพจน์เขาไม่ให้คุณอ่านสคริปต์ก่อนน่ะ
ไม่จริง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่จริงฉันไม่ได้ไม่ให้อ่านเพราะฉันไม่มีให้อ่าน
ไม่มีให้อ่าน
ใช่ไหมแบบเป็นการถ่ายหนังที่แบบไม่ไม่ได้ส่งสคริปต์มาเป็นปึกๆให้อย่างเงี้ย
พระเจ้าพูดแต่เรื่องเก่าๆอ่ะ
ใช่พูดว่าดีมาก ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง